สวัสดีครับ NI Channel ยินดีต้อนรับครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเป็น พาร์เนอร์หรือว่าการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube นะครับว่าสามารถเปิดสร้างรายได้นานไหมต้องใช้เวลาเท่าไหร่รวมถึงเกณฑ์ในการผ่านขั้นตอนต่างๆมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ในปัจจุบันนะครับ YouTube ก็ได้ทำการเปลี่ยนกฎและนโยบายเล็กน้อยในการเปิดสร้างรายได้ของช่อง YouTube เรานั่นเองนะครับนั่นก็คือเกณฑ์ด่านแรกเลยนะครับก็จะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปและเวลาในการรับชมในแบบสาธารณะ 4,000 ชั่วโมงด้วยกันครับในส่วนนี้นะครับมันก็แล้วแต่ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือผู้ติดตามหรือเวลาในการรับชมของใครจะมาถึงก่อนกันนะครับแต่เงื่อนไขก็คือต้อง ทำให้สำเร็จทั้ง2อย่างนั่นก็คือมีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วก็เวลาในการรับชมแบบสาธารณะ 4,000 ชั่วโมงครับในคลิปของวันนี้นะครับก็จะอธิบายถึงและให้กำลังใจไปทีละข้อนะครับอธิบายไปทีละข้อแล้วก็ให้กำลังใจไปทีละข้อเราจะมาพูดถึงผู้ติดตามก่อนนะครับผู้ติดตามนี้เป็นอะไรที่ ง่ายมากๆที่จะถึง 1,000 คนแต่ก็ ไม่ได้ง่ายซะเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ยากนะครับไม่ได้ยากครับแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดที่ว่าเราอยู่เฉยๆเราจะมีผู้ติดตามมานะครับก็มันขึ้นแล้วแต่คนด้วยนะครับอันดับแรกเลยครับการที่จะมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับก็เราก็ไม่ต้องไปไม่ใช่ว่าไม่สนใจแต่ว่า ให้ความสำคัญในระดับหนึ่งนะครับเราไปสนใจที่เนื้อหาคอนเทนต์ของเราดีกว่าว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆไม่นานนะครับผู้ติดตามก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและในที่สุดก็ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ถ้าคุณปล่อยเวลาเลยผ่านพ้นไปให้ชั่วโมงในการรับชมถึงก่อนนะครับ คุณจะเสียโอกาสในการเปิดสร้างรายได้ครับเพราะว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นครับแนะนำให้ผลิตเนื้อหาหรือคอนเทนต์หรือผลิตอัพ คลิปไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องหลายๆคลิปในวันเดียวครับแต่ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับก็คืออย่างน้อยเว้นได้ประมาณ 2-3 วันหรือว่าอาทิตย์ละ 2-3 หน หรืออาทิตย์ละ3 ครั้ง 3 คลิปนะครับก็จะเป็นการดีมันก็จะช่วยในเรื่องของผู้ติดตาม ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามที่ ผู้ที่สนใจที่เราดูช่องของเราได้นะครับส่วนเวลาในการรับชมครับ 4,000 ชั่วโมงนี้ครับก็เป็นไปตามกฎอยู่แล้วครับก็คือ เมื่อมีผู้ติดตามมีคนสนใจเรามากขึ้นครับชั่วโมงในการรับชมก็จะมากขึ้นไปตามด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเกิดว่าวิดีโอหรือคลิปที่เราอัพไปนะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับมันก็จะช่วยให้เราถึงง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นครับ2อย่างนี้ต้องทำให้พร้อมๆกันไปนะครับนั่นก็คือการ สม่ำเสมอในการทำคลิปออกมานะครับและตั้งใจทำอย่างตั้งใจให้ดีๆก็จะประสบความสำเร็จใน2ขั้นตอนนี้ครับ2ด่านนี้ครับไปกันพูดถึงด่านต่อไปกันเลยครับ ต่อมานะครับเมื่อเรามีผู้ติดตามและมีคนชมวิดีโอของเราครบ 4,000 ชั่วโมงครับขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะไปกดเริ่มนะครับเริ่มเปิดสร้างรายได้นะครับให้คุณมาดูที่ลิขสิทธิ์ก่อนครับแถบลิขสิทธิ์ว่ามีคำร้องขอขอให้นำออกของลิขสิทธิ์หรือไม่ครับถ้าเกิดว่าไม่มีก็แสดงว่าเราสามารถที่จะเปิดได้นะครับเปิดการสร้างรายได้ได้ง่ายนะครับแต่ถ้ามันมีอยู่นะครับให้เคลียร์ตรงนี้ไปก่อนนะครับจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยครับเพราะว่าเวลาในการยื่นขอการเปิดสร้างรายได้มันจะง่ายดายครับแล้วมันจะใช้เวลาน้อยมากๆนะครับตรงนี้ให้เคลียร์ไปก่อนแต่ครั้งนี้เครื่องนั้นขึ้นอยู่กับว่า สิทธิ์ในการร้องขอกับคลิปที่มีการร้องขอนั้นน่ะมันสัมพันธ์กับผู้ติดตามหรือไม่ครับเช่นลบคลิปที่ร้องขอลิขสิทธิ์ไปแล้วผู้ติดตามก็หายไปด้วยอย่างนี้ก็ต้องเก็บผู้ติดตามให้ครบใหม่นะครับ ต่อมาครับเมื่อเราตรวจเช็คเรื่องการร้องขอลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็จะมาการกดเข้าร่วม พาร์เนอร์หรือว่าเพื่อที่จะขอการสร้างรายได้ของช่องนั่นเองครับจะมีอยู่กันทั้งหมด3ขั้นตอนใหญ่ๆนั่นก็คือขั้นตอนที่1ยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดของการเป็นโปรแกรม พาร์เนอร์ของ YouTube นั่นเองครับขั้นตอนที่2ก็คือการลงชื่อสมัครเข้าใช้ Google AdSense ครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือการผูก AdSense นะครับเพื่อที่เราจะได้รับเงินจากการโฆษณาหรือว่าการที่เรามีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ Google จะจ่ายผ่าน Google AdSense เข้าบัญชีธนาคารให้เรานั่นเองครับส่วนขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการเรื่องของการรับการตรวจสอบความถูกต้องครับว่าเรามีคุณสมบัติเพียงพอเหมาะสมหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่1ครับก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดข้อตกลงที่ผมได้สังเกตคร่าวๆก็จะมีเรื่องของต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปแต่ถ้าเราเป็นเด็กแล้วยังไม่ถึง 18 ปีเราก็สามารถที่จะให้พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองของเรานะครับที่จะทำการสมัครให้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับรายได้ถ้าเป็นเรื่องของโฆษณาครับก็จะจ่ายที่ 55% ครับส่วนของการเป็นสติกเกอร์เป็นช่องสมาชิกช่องอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเป็น 55 ช่องนะครับอะไรอย่างตรงนี้ไปดูกันเอาเองครับว่าจะเป็นไม่ใช่ 55 ช่อง 55% หรือร้อยละ 55 นะครับคือส่วนแบ่งที่ Google กับเราแบ่งกันนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการชำระเงินนะครับที่สังเกตได้เลยหลักๆก็คือเรื่องของต้องชำระขั้นต่ำ100 เหรียญนะครับก็ตีเป็นเงินไทยเอาเองว่าจะมาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับขั้นต่ำครับ ถ้าไม่ถึงก็จะสะสมไว้นะครับไว้รอจ่ายให้ทีเดียวนั่นเองนะครับจากที่เราอ่านจบแล้วเราก็จะกดยอมรับเงื่อนไขข้อกำหนดไปสู่ขั้นตอนการที่2นั่นคือการสมัคร AdSense นั่นเองครับขั้นตอนการสมัคร Google AdSense ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับการที่เราสมัครในส่วนของ กระเป๋าเงินออนไลน์รูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น e-wallet อะไรต่างๆ มากมายนะครับ มันก็มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ Google AdSense นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่มันเป็นของ Google และ Google ก็จะมักจะจ่ายผ่าน AdSense นะครับ ในเรื่องของรายได้ที่เข้ามาผ่านทาง Google นะครับ มันจะเกิดขึ้นกับตรงนี้ ก็ให้เราไปศึกษารายละเอียดแล้วก็ลองสมัครดูมีขั้นตอนไม่ยากนะครับ และขั้นตอนที่เป็นจุดสำคัญหรือว่าจุดไคลแม็กซ์เลยนั่นก็คือขั้นตอนที่ 3 ครับ มันก็เป็นเรื่องของการรับการตรวจสอบนะครับ Youtube จะตรวจสอบช่องของเรานานหรือไม่นั้นครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัจจัยใด ๆ บ้างนะครับ เช่น ช่องของคุณเคยถูกอ้างเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ หรือว่าการทำผิดลิขสิทธิ์ การแจ้งเตือนให้ลบลิขสิทธิ์ ในเนื้อหาของคุณบ่อยครั้งแค่ไหนครับ รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบันช่วง เช่นช่วงที่มีโรคระบาด หรือว่าช่วงที่มีคนร้องขอการ อนุมัติเปิดสร้างรายได้ในเวลานั้นมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ตัวอย่างจากช่อง SNI หรือว่า ELR นะครับ ก็ได้รับการตรวจสอบและอนุมัติไปในเวลา 3 วันนะครับ ครั้งนี้ครั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ ก็แล้วแต่กันไปนะครับ แต่ไม่ควรจะเกิน 30 วันนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ หรืออาจต้องใช้เวลา 60 วันด้วยซ้ำไปนะครับ มันแล้วแต่กรณีนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดที่เราจะเปิดสร้างรายได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของว่าการที่เราเปิดสร้างรายได้แล้ว เราสามารถหาช่องทางการทำเงินหรือว่ารับรายได้ได้ช่องทางไหนบ้างครับสำหรับช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับ นะครับหลังจากที่เราทำการตรวจสอบและผ่านอนุมัติสำเร็จครับ ด่านต่อไปครับมันยังมีด่านย่อยนะครับ ภายใต้เงื่อนไขผู้ชม ผู้ติดตาม 1,000 คนและ ผู้ชมชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็รอการตรวจสอบรับการอนุมัติเสร็จเรียบร้อยครับ ก็หลักๆเราก็สามารถที่จะทำหารายได้จากการโฆษณาเสริมคลิปของเราได้แล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขย่อยเข้าไปอีกนะครับ การเปิด สร้างรายได้ครับ เราจะสามารถทำได้อยู่ มีอยู่ทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะครับ ในการรับรายได้ครับ ตอนแรกก็คือที่ 1 เลย รายได้จากโฆษณา อันนี้เป็นพื้นๆครับ ก็คือกำหนดให้อายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ถ้าใครไม่ถึงก็ให้พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครอง ทำให้นะครับ ส่วนของที่ 2 ก็คือจะเป็นการเป็นสมาชิกของช่อง การเป็นสมาชิกของช่องนั่นก็คือต้องมีอายุอย่างน้อย 18 ปีขึ้นไปหรือมากกว่านั่นเองครับ แล้วก็มีผู้ติดตามมากกว่า 30,000 คนนะครับ แล้วก็ช่องวางสินค้าต้องมี 10,000 คนขึ้นไปนะครับ และ Super Chat ต้องมีอายุ 18 ปี Super Sticker ต้องอาศัยอยู่ภูมิภาคให้บริการ Super Chat ด้วยนะครับ แล้วก็รายได้ YouTube Premium เนื้อหาตรงนี้เราก็จะได้รับมาได้ง่ายเลยครับ ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าการเป็นสมาชิกของช่องรู้สึกว่าปัจจุบันน่าจะลดลงมาแล้วนะครับ ก็ลองไปศึกษากันต่อแล้วเองครับ นี่เป็นคร่าวๆในกฎของนโยบายของ YouTube ซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆปีนะครับ ไม่รู้ว่าปีไหนจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและกดถูกใจเพื่อให้กำลังใจสำหรับผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามอีกครั้งครับ สวัสดีครับ